ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพอๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนผาสุกต่อยเนาะพี่น้องเนาะ ครับมือวันศุกร์เนาะพี่น้อง วันศุกร์ที่เจ็ดพฤศจิกายนหกแปด ลาวพัฒนาออก ศูนย์เก้าสาม สามสองศูนย์ ครับเลขล่างก็ออกสามสามเนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนผาสุกงวดที่ผ่านมากับเขาตะเลขวิ่งนะพี่น้อง นี่นะครับ วันศุกร์ที่เจ็ดพฤศจิกายนสองห้าหกแปดลาวพัฒนาเซียนผาสุก บนล่างวิ่งรูดหกกับสามเนาะพี่น้องเนาะ ครับมาสามนะพี่น้อง แต่ว่าไม่ได้ออกสามสาม สามศูนย์สามหนึ่ง สามห้า นะครับ สามศูนย์ก็ออกสองศูนย์ อ่ะเสียดายเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับลาวพัฒนาเซียนผาสุกนะครับ ลาวพัฒนาเซียนผาสุก ครับบนล่างมีรูดห้ากับหนึ่ง จับคู่เน้นที่หนึ่งเลยพี่น้อง เน้นที่หนึ่งนี่แหละ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดนะครับ ครับเน้นเลยพี่น้องเด้อเน้นให้ที่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด ครับเลขสามตัวพี่น้อง สี่หนึ่งเจ็ด สี่หนึ่งแปดนะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอาพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปังเด้องวดนี้ พ่อเซียนผาสุขเนาะพี่น้องเนาะ เอาหลักหามาเก่าเนาะพี่น้องเด้อห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันศุกร์ ที่สิบโอวันจันทร์ที่สิบพฤศจิกายนสองห้าหกแปดลาวพัฒนาเซียนผาสุข บนล่างวิ่งโลดห้ากับหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเน้นที่หนึ่งนะจับคู่เนาะพี่น้อง ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด ครับเลขสามตัวกับสี่หนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งแปดเนาะพี่น้อง เอามักชอบตัวใดก็พิจารณามึงได้พี่น้องเด้อที่สำคัญก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็จะเบิ่งก่อนได้อพี่น้องเด้อพอเพชรเพิ่นส่งมาให้ นี่นะครับ วันจันทร์ที่สิบพยหกแปด ลาวเซียนผาสุก วิ่งบนล่างห้ากับหนึ่ง ตอนเน้นที่หนึ่งพี่น้องจับคู่ นะครับ ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปด หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเนาะพี่น้องเนาะเน้นที่วงกลมไว้ละหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด สี่หนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งแปดนะครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเพชรเนาะครับเนาะส่งมาให้ ครับแล้วก็ขอขอบคุณพ่อเซียนผาสุขหลายๆ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าขอให้ปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆนะพี่น้องเด้อ เฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม